สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาขอรีวิวด้วยเจ้าอุปกรณ์สองตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนห้องทีวีที่บ้านของเราให้กลายเป็นโรงหนังเล็กๆ ครับตัวแรกครับผม กล่องแปลงเสียงครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ห้าจุดหนึ่ง Channel Digital Audio System นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงเสียง ดิจิตอลจากทีวีนะครับ เป็นเสียงอนาล็อกสู่ลำโพงครับ อ่าแนะนำนะครับรุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ครับผม ราคาตัวนี้นะครับ ติ๊ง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  สองพัน บาท อ้าวตัวที่สองครับ ตัวลำโพงครับผมรุ่นนี้รุ่น Microlab เอส สิบห้า นะครับ ระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง Surround นะครับ มีลำโพงทั้งหมด ห้า ตัว พร้อมซับวูเฟอร์ ราคาอยู่ที่ ติ๊ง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 ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ เจ้าสองตัวนี้ครับผม ราคารวมกันแล้วเพียง ไม่เกิน เจ็ดพัน บาท แต่ประสิทธิภาพนะครับ จะเปลี่ยนห้องนั่งเล่นของเราให้กลายเป็นโรงหนังเล็กๆ ครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครมีกล่อง True ไอ ดี รุ่นใหม่นะครับ แถบสีฟ้านี่ครับ แถบสีฟ้า กล่องรุ่นนี้นะครับ จะรองรับระบบภาพ โฟร์ เค ระบบเสียง Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง Surround นะครับ ซึ่งโดยปกติครับ ถ้าเราดู เอ่อ เปิด Netflix จากกล่องนี้นะครับ เราก็จะได้ภาพแค่ระบบเขาเรียกว่าระบบสเตอริโอลำโพงซ้ายขวา แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนห้องดูทีวีของเรานี่นะครับ เดิมๆนี่แหละ ให้เป็นเหมือนกับโรงหนังเล็กๆ มีเสียงซ้ายขวา หน้าหลัง มีเสียงเครื่องบินบินมา ปุ๊บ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  หรือเสียงระเบิดดังตุ้ม แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์แค่สองตัวนี้เข้ามานะครับ ที่นำไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรเลย ก็คือหนึ่ง ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ out จากกล่อง True นะครับ เข้า เอช ดี เอ็ม ไอ in จากทีวี หน้าที่ของกล่องตัวนี้นะครับ จะนำสัญญาณภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง Dolby ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่งไปให้กับทีวี สอง อ่า ภาพมาที่ทีวีแล้วใช่ไหม เสียงไปไหน เสียงส่งไปให้ตัว decoder ผ่านอะไรครับ ก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ของทีวีนะครับ เข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ของตัว decoder เสียงก็จะไปออกที่ตัวลำโพง เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับว่า แบบแรกแบบไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ตัว decoder นะครับ เป็นใช้ทีวีธรรมดานะครับ อ่า เรื่องนี้เลยผมชอบมาก Saving มันตูมตามดีครับ อ่า เดี๋ยวเอาฉากที่มันระเบิดเลย เนี่ยดูบ่อยแล้วจำได้แล้วเนี่ย นี่เลย ให้มันยิงกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเสียงแรงหน่อย ไม่ยอมระเบิดเนี่ยระเบิดเลยตัวนี้เลยครับเนี่ยระเบิดเลยเนี่ย อ่าอันนี้จะเป็นเสียงจากทีวีนะครับ จะมีแค่ซ้ายกับขวา มิติที่ได้คือมีแค่สองด้านหน้า เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจากชุด home theater ของเราดูนะครับ เดี๋ยวขอ stop ก่อน เดี๋ยวขอต่อกันนะครับ เดี๋ยวเปิดพระเอกก่อน มา ปึ๊บเปิดเสียง ตึงตึง ปึ๊บเดี๋ยวขอเร่งเสียงก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ที่ลำโพงผมก็ขึ้น S เอ้ยขึ้น ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือระบบเสียงนะครับ นะครับเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นแล้วครับกด มา เดี๋ยวให้ฟังความตูมตามนะ ได้ยินไหมเอ่ยเสียง ตุ้มเบสขึ้นมา ตอนนี้นะครับมิติที่ได้มีเสียงระเบิดโอ้ตูมเสียงยิงมาจากด้านหลังครับเสียงยิงลูกกระสุน มีความโอบล้อมมากขึ้น อันนี้ครับกับสิ่งที่เราจะได้ขึ้นมา ครับ ด้วยอุปกรณ์สองสิ่งนี้นะครับก็จะเปลี่ยนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับจะเปลี่ยน ห้องดูหนังของเราให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์เล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครต้องการนะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคการติดตั้งหรือว่า setup ทีวีกับเครื่องเสียง ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ